สำบายดีพี่น้อง แจ้งแล้วพี่น้อง เช้าแล้วเช้าแล้วทีมงานเฮาเก็บข้าวเก็บของทีมงานหมอลำรถส่วนตัวก็กลับแล้วพี่น้อง มาทำความสะอาด ทีมงานเราวันนี้เข้าโดมพี่น้อง กลับบ้าน ประมาณ 5-6 มื้อ เกี่ยวข้าวพอดีพี่น้องเอ้ย พ่อยุทธกับแม่ตี้ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวอยู่ มันไปทางเขาละติ ข้าวก็ได้ ทีมงานเฮากำลังเก็บเวทีพี่น้อง ทีมงานกำลังเก็บเวที ว่าง5-6มื้อพี่น้อง ว่างตั้งแต่วันที่21 21ถึงวันที่26เด้อพี่น้อง งานเฮา พอดีได้ไปเกี่ยวข้าว เอ๊ะเจ๊กุ้งแก้เสื้อโต้ลมหนาวพี่น้อง
อาบน้ำก่อนอาบน้ำ
สิอาบน้ำพร้อม
อาบน้ำก่อน
<laughs>
ว่าบ่ได้
นี่หนาวบ่เป็นเนาะ
<laughs> ว่าบ่ได้
เอาบาดนี้เอ้อ หนาว ทีมงานท่านนี้กินข้าว
ปุ่มต่อหมาเคยเห็นถุงอันเอากระสอบบ่
อืม
หยอกกันไง
เอาว่ามันกินข้าว
กินแล้วแม่
สวัสดีครับ
กินแล้วบางหันเนี่ย
อิ่มแล้วบ
กินแล้วค่ะแม่
่
มันดูมีตอนเนาะอุ้มมันจะได้
อิ่มแล้วถ้ากันกินหมักสมครับ
อุ้มขึ้นแล้วก็โยนขึ้น
ว้า
อีหลี
เต้นยิงบ่
เอออีต่อตอนนี้หน่อย
เอาวงเจริญไหม
หยอกกันไงมันเป็นอันกระสอบอันกระสอบสแลมมันบอก กับอุ้มอีตอโยนกัน
แม่สาธิตให้กล้องดูนู่น
เอามาเถอะเงิน
<laughs>
อีฝากบอกว่าสออกมาเงินหนึ่ง
ลูกกินข้าวอิ่มแล้ว
แม่จ้ากินข้าวจ้า
พากันได้หยังกินล่ะ
หนึ่งปลา
เอาคือดีแท้ได้มาแต่ไสอ่ะ
ซื้อมาแต่หมกคำว่าน เบิ่งจะมันแข็งนี่
<laughs> ว่าไปขออุ่นนำนั่นอยู่รถครัวเพิ่น
โอ้ยมัว คือแล้วก็นอนแล้วก็ เรียบร้อยเนี่ยข้าวเดียว
ยังไงแม่ องุ่น องุ่น ตบด้วยหวานไงบี
โอ้ยเผ็ด
หยุด
แก้วกับสามยี่ห้อไปเลยนี่
หยุด 5-6 มื้อพากันไปเฮ็ดหยังล่ะล่ะ
นี่แหละ
เอาอันอยู่บ้านพักอะไรแม่
เนี่ย
<laughs>
จะสิไปเห็น
กาจิทานซักสุด
ไปเกี่ยวข้าวอ่ะ
แน่เลาะแถวนั้นแน่ว่าจะไปหาคุดปูพุ่นละ
เออซักสุด เออ หาขุดปู
แม่
หาขุดอีปูมาดอง อ้าวผู้เฒ่าจิตเข้าทางนั้น <laughs> เนี่ยวางได้ก็เท่า
ดากดำปันทำนกก็คือ
<laughs>
เอาลงพอข่อยไม่เห็นงาน
เอามือหนึ่งก็เห็นพ่อแล้วนุ่งอหย่างอยู่ไหนเวที <laughs> โอ้ยยันลูกเคยอย่าอายคนวะนะ <laughs>
มากินข้าว
เอา
พ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่เด้
พูนเมียนอีหยังอยู่ทางโดนพุ่นน่ะพ่อ
เอาเขากินข้าว นั่งลง นั่งลงเลย
ฮะ
กินข้าว
เอาแซ่บแซ่บอ้าย
พ่อใหญ่บุกใจมัน สิมาบ้านแล้วมันกินหยังก็บ่แซ่บ
เนี่ยแทนที่สิว่าสิเมียบ้านกินหยังก็แซ่บ
บ่
โอ้ย
มันใจคือใจจ้อยเลยนี่รถนั้นออกแต่เนาะ
<laughs> เพิ่นบ่อยากเมียบ้านบ่พ่อพญา
พอไปยากคือบ่อยากเมื่อไปไหนหรอก
บ่แม่นพ่อหลอดแหม่ <laughs> พ่อพญาแล้วมาหมู่บ้านเด้
คือฮอด อัน คือฮอดงัว
บ่มีหม่องไปตึกแห
มือคอนแบบว่างัวขึ้นงัวขึ้นบัดบ่เอาไปเซิงโอ้ยตายแต่มันสมกับกูจ้างเลี้ยงก็จ้างเลี้ยงฮักกันนอนเนี่ยว่าเลี้ยงอย่างเดียว
พาพ่อหลอดไปตึกแหเนาะ อืม
ไอ้เจ้าละมือ
ปาดเกี่ยวปลาแดกตินั่นอ้าย
ฮะ โอ้ยเดี๋ยวกูน้ำมัน
คุยมันหมดเด้อนั่นเด้อ
แต่ว่าให้เบิ่งเอาว่างัวผู้ใดมันตัวใหญ่ ว่างัวแม่ข่อยมันตัวใหญ่อยู่แล้วหาตัวใหญ่เซิงมันนะ หาตัวใหญ่หาตัวโค้งดีๆ
สมแตะมือพุ่นติเดี๋ยวนี้บ่ทันภาพแม่แต่ว่าไข่อยู่มันบั่น
มันอากาศหนาว
แม่นมันหนาวมันเลยบ่อั่นสมง่ายเนาะ
หนาว
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งเด่น ฉันว่ามันบ่โอแม่คันเป็นจังหนึ่งโอแล้วเด้เนาะ
นั่น คันฮ้อนเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานฉันน่ะปิ้งกับพะยูเพิ่นแซ่บอยู่เด้
อันแม่น
แต่ว่าปิ้งมันหอม
อันแม่นหมอลำก่อนโอแล้ว อันนี้มัน
<laughs> อันนี้หมอลำหมู่บ่ เอาแซ่บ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  แซ่บอยู่ดอกคันหิว
โอ้กินเนี่ยแต่3 เดือนก่อน
ฮะ
กินเนี่ยแต่3 เดือนก่อนเลย
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวของหวานเนี่ยไม่ละ10 บาท แต่จะมาไม่ละ25
พ่อหลอดบ่ซื้อ
เอา
ปานนั้นว่าเขียวบ่มีหยังซื้อแต่สิ้น
บ้า บ่บ่ได้ตนกัน
<laughs> เต็มปากอยู่ว่าติ เอาเชิญแซ่บสองเฒ่า
แม่งกินลูก
น้องหยกกินข้าวบ่ละ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง